สวยไม่แย่งซีน ส่องเจ็ดดาราสาวสวมชุดราตรีร่วมงานแต่งปอยตรีชฎา บอกเลยว่าแต่ละคนนั้นจัดเต็มตามคำขอของเจ้าสาวกันอย่างหนักเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่ามาแบบเล่นใหญ่ สวยหรูดูแพง สมใจเจ้าสาวกันเลยทีเดียว แต่งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง เมพิชชนาธนางร้ายหน้าสวยที่เธอก็เป็นเพื่อนสุดที่รักของสาวปอยอีกหนึ่งคนในวงการ และแน่นอนว่างานวิวาห์ของเพื่อนรักทั้งที เธอก็ขอจัดเต็มสั่งตัดชุดราตรีฟูฟ่องมาร่วมงาน เรียกได้ว่าสวยสง่าจนกลายเป็นดราม่าว่าแย่งซีน แต่เธอก็ได้ออกมาตอบกลับแบบเคลียร์ชัดเจนแล้วว่าเจ้าสาวสวยที่สุดในงาน ส่วนที่มาของชุดของเธอเนื่องจากเจ้าสาวนั้นบอกให้จัดเต็ม และเธอก็ยังย้ำว่าเจ้าสาวนั้นชอบชุดของเธอมากอีกด้วย เรียกได้ว่าสวยสยบดราม่ากันไปเลย สอง อ้ำพัชราภา นางเอกซุปตาของเมืองไทยอย่างเธอคนนี้ก็ไม่แผ่ว เมื่อเจ้าสาวสั่งมาว่าให้จัดเต็มแบบปังๆ เธอก็เลยขอฉีกความหวานมาด้วยชุดราตรีสีน้ำตาลสวยหรู ตัดลายรูปโบหลากสีงดงามทั้งตัว ปล่อยผมปลิวไสวก็ยิ่งทำให้ดูดีเหมาะกับเธออย่างมาก ยิ่งแชร์ภาพคู่กับบ่าวสาวก็ทำให้ภาพนี้น่าจดจำไม่น้อย สมกับที่เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของวงการเลยจริงๆสาม มากกี้ราศี นางเอกคุณแม่ลูกสองที่ตั้งแต่ตัดผมสั้นก็เปรี้ยวซ่าขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ แถมงานวิวาห์ของสาวปอยนี้ก็ยิ่งมาการันตีความแซ่บของเธอ ด้วยการสวมชุดราตรีสีกำมะหยี่แหวกเว้าหน้าหลัง แต่งลวดลายด้วยดอกไม้เล็กๆตามชุดอย่างสวยงาม ถ่ายรูปคู่กับเจ้าสาวแบบเลิศๆทำเอาชาวโซเชียลพากันมากดไลค์ให้รัวๆเลยทีเดียว สี่ แต้วณฐพร นางเอกสาวมากความสามารถที่เธอก็เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง ที่ได้ไปร่วมงานแต่งของสาวปอยเช่นเดียวกัน โดยเธอนั้นมาด้วยชุดราตรีย้อนยุคสีหวาน จับจีบกระโปรงให้ฟูฟ่องสวยงาม เรียบหรูราวกับเจ้าหญิงเลยล่ะค่ะ แถมยังมาพร้อมแฟนหนุ่มอย่างไฮโซไนที่สวมชุดสูทสีดำก็ยิ่งดูเหมาะสม งานนี้หลายคนก็ต่างรอคอยที่จะได้เห็นเธอสวมชุดเจ้าสาวเร็วๆแล้วนั่นเอง ห้า เปยป่านวาด นางร้ายหน้าสวยอีกหนึ่งคนที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ทำอะไรเธอไม่ได้ ในขณะที่งานวิวาห์ของสาวปอยที่ผ่านมา เธอก็มาด้วยชุดราตรีเกาะอกสีเงินตัวยาว แต่งปลายกระโปรงบานงดงาม พร้อมประดับด้วยสร้อยคอเส้นสวย เข้ากับเธอได้เป็นอย่างดี แม้จะเป็นนางร้ายในจอ แต่ชุดนี้ก็ทำให้เธอดูหวานปนเซ็กซี่มากจริงๆหก ลูกเกดเมธานี เจ้าแม่นางแบบที่เฉิดฉายมาแล้วทุกรันเวย์ และยังเป็นสาวแซ่บตัวแม่ของวงการที่เลือดสุดๆ ได้ทีมงานวิวาห์มาด้วยชุดราตรีทั้งที เธอก็ไม่ขอแผ่วกว่าใคร เป็นตัวเองด้วยการสวมชุดราตรีสีเขียวมรกตเว้าหน้าหลัง เผยให้เห็นความเซ็กซี่ขับผิวสีน้ำผึ้ง สวยปังไม่เบา ทำเอางานวิวาห์ร้อนเป็นไฟได้เลยทีเดียว เจ็ด แพนเค้กเขมนิจ นางเอกสาวสวยที่เธอก็ได้มาร่วมงานปาร์ตี้วิวาห์ของเพื่อนสาวร่วมวงการเช่นเดียวกัน แถมยังมีโอกาสได้กล่าวแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวอีกด้วย โดยเธอเองก็มาด้วยชุดราตรีสีเขียวสไตล์อังกฤษพร้อมกับหมวกสุดเก๋เข้ากับเธอที่สุด แม้จะเป็นชุดโชว์ลายเซ็กซี่ แต่ก็ดูหวานเรียบง่ายสุดๆ เรียกได้ว่าสวยสมกับเป็นสาวแพนเค้กเลยจริงๆ